สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jam Forty-two นะครับ นี่ก็ออกวิ่งงานเหมือนเดิมนะครับ ต้นทางอยู่ที่รังสิตนะครับ รังสิตแถวๆบ้านกลางนะครับ ก็ย้ายมาที่แถวๆคลองหลวงนะครับ วันนี้ของน่าจะเป็นชิ้นใหญ่นะครับ พวกมอไซค์ที่นอนแล้วก็ตู้เย็นอะไรพวกนี้ ของใหญ่หน่อยนะครับ งานใหญ่ ก็นัดเขาไว้เอ่ออยู่ที่บ่ายสองนะครับ เพราะว่าผมต้องได้เอาสายชาร์จตัวนี้นะครับ ไปคืนลูกค้า เมื่อวานนะครับ ลืมเอาลงจากรถนะครับ อยู่บนหลังคาเนี่ย วางอยู่แล้วก็พวกลังพวกอะไรมันทับอยู่นะครับ ก็เลยไม่ได้สังเกตก็ไม่เห็นนะครับ ก็วันนี้นัดลูกค้าเขาไว้นะครับ เดี๋ยวไปคืนเขาแล้วก็ไปฝากที่รปภไว้ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ฝากไว้แล้วก็ไปลุยงานกันต่อนะครับ ไปเดี๋ยวมันเสียเวลาเกินไปครับ ไปลุยกันเลยครับ
ฝนจะตกแดดจะออกยังไงเราก็ยังวิ่งงานเหมือนเดิมนะครับ ก็ดูเหมือนฝนจะตกเลยครับ ฟ้าครึ้มลงมา ก็อย่าเพิ่งตกกันเลยครับ อ่า พูดไม่ขาดคำครับ เริ่มรินมาแล้ว เดี๋ยวจะไปเจอที่บ้านลูกค้านี่ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะครับ แต่มันครึ้มมากเลยตรงนี้ ขอให้ขนเสร็จก่อนนะครับ ถึงตก หมู่บ้านตรงนี้จะอยู่แถวๆนิคมบางกะดีนะครับ ในปทุมนี่แหละครับ ออกจากรังสิตมาไม่ไกลนะครับ ใกล้ๆ นี่บ้านลูกค้าครับ อยู่ติดกับป้อมยามครับ ใกล้ๆกันเลย ยังขนได้อยู่ครับ ฝนยังไม่ตก ของค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าไม่มีตู้เย็นนะครับ มีแค่ที่นอน มอเตอร์ไซค์นี่ก็ไปไม่ได้ครับ นะครับ เหลือแค่นี้ครับที่จะขนขึ้น แต่ว่าฝนดันตกก่อน ไม่สามารถยกขึ้นได้นะครับ ไม่กล้าเปิดตู้ด้วย เดี๋ยวไม้อัดเราจะบวมนะครับ เดี๋ยวรอให้มันหยุดก่อนครับ อ่า หยุดแล้วฟ้าหลังฝนครับ แดดก็เริ่มมาครับ อัดแน่นเป็นปลากระป๋องเลยทีเดียว ก็ยัดๆไปครับ ตรงไหนใส่ได้ก็ยัดให้ลูกค้าเต็มที่เลย ให้เต็มคัน ส่วนมากก็จะเป็นพวกกล่องเสื้อผ้านะครับ ลูกค้าจะย้ายบ้านนะครับ ตรงนี้น่าจะขาย ย้ายมาที่ รังสิตคลองสองนะครับ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ครับ ประมาณ สิบห้า กิโล ขับรถแป๊บเดียวครับ วันนี้วันอาทิตย์ด้วย รถไม่ค่อยเยอะกัน เลียบคลองไปเรื่อยๆนะครับ จะอยู่กลางๆ เลยวัดไป เส้นนี้ก็ไม่ค่อยได้เข้ามาครับ นานๆจะเข้ามาที หรือไม่ก็มีแค่ผ่านผ่านทางเฉยๆนะครับ ไม่ค่อยแวะมาส่งหมู่บ้าน อันที่จริงลูกค้านะครับ เขาใส่รถตู้ รถตู้ที่รถรับส่งนักเรียนนะครับ ก็มาก่อนหน้านี้แล้วสองรอบนะครับ ถ้าลูกค้าไม่ขนแบบนี้สงสัยเราไม่หมดแน่ครับงานนี้ ยิ่งฝนตกไม่ไม่อยากเปิดท้ายรถนะครับ กลัวของลูกค้าเสียหาย เพราะมันเป็นเสื้อผ้าเป็นอะไรด้วยนะครับ เปียกมาไม่ดี ก็พอดีเอาแค่เต็มรถมอไซค์ก็มาไม่ได้นะครับ เดี๋ยววันหน้าเขาขับมาว่างั้น ก็ไม่เป็นไร แค่มอไซค์คันเดียวนะครับ ใกล้ถึงแล้วครับ ก็วนหาก่อนนะครับ บ้านเลขที่หายากนิดนึง เพราะว่าหมู่บ้านใหญ่มากเลยครับ มีทหารมีอะไรนะครับ เฝ้าอยู่หน้าป้อมยามด้วย วนหาก็ยังไม่เจอนะครับ นี่นะครับ ถึงแล้ว ก็ทำการยกของลงนะครับ ส่วนเล็กๆก็จะ วางไว้ในบ้านนะครับ ส่วน ถุงที่นอนนะครับ แล้วก็เสื้อผ้าก็ไว้ชั้นสองนะครับ ไว้บนห้องเลย ส่วนพวกนี้เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็กองกองไว้ก่อน หน้าที่เราก็คือเสร็จสมบูรณ์ครับ รับตังค์ โอนตังค์เรียบร้อยนะครับ ถ่ายรีวิวรถสักนิดนึงนะครับ รอบรถ เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ ของวันนี้สี่โมงเสร็จเรียบร้อย เริ่มขนตั้งแต่บ่ายสองครับ แล้วก็ รอฝนหยุดอีกครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็สี่โมงพอดีเสร็จนะครับ กลับบ้านเรากลับที่พักนะครับ ส่วนพรุ่งนี้นะครับ ตอนแรกมีงานแต่ลูกค้าเลื่อนไปวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ เพราะว่า ไม่ว่างว่างไม่ตรงกันนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ สรุปว่าพรุ่งนี้เราว่าง ถ้ามีงานก็เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาอัดคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่ง พรุ่งนี้ยังว่าง ส่วนวันอังคารก็ยังมีอยู่นะครับ ก็ติดตามกันดูครับ สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ